การที่สิ่งต่างจะดีขึ้น ทุกท่านครับ ผมรู้สึกดีใจนะครับที่จะได้มาชวนญาตินึกแบบสบายๆนะครับว่าเราสามารถมีคำตอบที่ชัดเจน ญาติทั่วไทยทยอยมามีเงินเยอะขึ้นมีความสุขมากยิ่งยิ่งยิ่งขึ้น มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น แต่ละคนแต่ละครอบครัวแต่ละชุมชนหมู่บ้านตำบลอำเภอ หน่วยงานกลไกต่างๆของประเทศไทย ทยอยดีขึ้น ในภาพรวม งานดียิ่งยิ่งขึ้นชีวิตดียิ่งยิ่งขึ้นสังคมดียิ่งยิ่งขึ้นพวกเรามองหน้ากัน ต่างก็รักกันยิ่งยิ่งขึ้น ทั้งหมดความตื่นตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆวิดีโอนี้มันไม่ใช่วิดีโอของยูทูบเบอร์ มันอาจจะไม่โดนใจแต่ทุกท่านครับ คำว่าการตื่นตัวเนี่ยอยู่ที่ชีวิตของเราเอง มีทีมงานที่ไปตื่นตัวกับการพัฒนาสมาร์ทโฟน แล้วเขาได้รับรางวัลจากมัน มีคนที่ฉลาดที่จะ ร่วมคุยกันร่วมออกแบบการทำงานและใช้ชีวิต ฉลาดท้าทายให้เราสามารถที่จะ ไต่ระดับยิ่งขึ้นได้ทุกท่านครับทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว จุดแรกสำคัญที่สุดก็คือการที่เราครับ ไปฝึกนึกเองนะครับนึกเองบ่อยๆจนได้คำตอบแล้วไปลอง ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ สมาร์ทโฟนไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้รถยนต์นะครับคอมพิวเตอร์ไม่เคยมีมาก่อน แต่ใครเป็นคนทำขึ้นมาครับก็คนครับ เริ่มต้นจากการนึกส่วนนึกแล้วจะไปต่ออย่างไรนั้น ขึ้นอยู่ตัวท่านเองนะครับ มันเป็นความภูมิใจครับที่เรานึกแล้ว เรานึกออก มันเป็นความภูมิใจร่วมกันที่เรานึกแล้วเรานึกได้นะครับแน่นอนครับทุกวันนี้มีระบบการศึกษาซึ่งมีความรู้ที่ชัดเจนมาให้เราเรียนตามที่คนอื่นเขาสอน แต่ ผมรักท่านจริงๆนะครับ อยากให้ท่านไปฝึกนึกเอง มันจะเป็นปมมันจะเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานของคนซึ่งมันนำไปต่อยอดได้อีกหลากหลายทาง นะครับ การที่เรานึกได้เองการที่เราไปลองอะไรบางอย่างด้วยตนเองแต่ก็ฝากว่าเลือกหน่อยนะครับก็ไปลองนึกลองทำในสิ่งที่มันดีแล้วกันนะครับจากนั้นครับ ธรรมชาติที่อยากฝากเข้าไปนะครับฝากเข้าไปเติมนะครับในการลองหาคำตอบด้วยตนเองก็คือคำว่าจิตเป็นใหญ่ จิตคืออะไรครับการที่เราไปสัมผัสรับรู้เรารู้สึก เรานึกต่อเราปรุงแต่งต่อนะครับ กลายเป็นการคิดคิดเสร็จมั่นใจเราพูดออกมา เราไปทำเราไปคุยกันเราไปร่วมมือกันลงทำ ร่วมลงมือทำกัน นะครับนี่คือลักษณะของจิตเป็นใหญ่ ทุกท่านครับ มากยิ่งขึ้นกว่านั้นอีกก็คือการที่เราไปใส่ใจไปตั้งใจ มันใกล้คำว่าจิตเป็นใหญ่ จิตจะเป็นใหญ่มากขึ้น กว่าแค่สัมผัสรับรู้ธรรมดา แต่เติมความใส่ใจ เติมความตั้งใจเข้าไป มีคำพูดที่เป็นฝรั่งว่าโฟกัส concentrate หรือสมาธินะครับ มุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจนะครับ การมีสมาธิ การมีฌาน การมีปัญญาญาณนะครับ นี่คือธรรมชาติของจิตเป็นใหญ่ สำคัญก็คือการที่เราไปฝึกที่จะไปใส่ใจกับอะไรบางอย่าง คนที่นึกว่าจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น งานดีสังคมดี พวกเราต่างรักกันเนี่ย ถ้าเรานึกแค่แป๊บเดียว มันก็จะไม่เข้าความว่าจิตเป็นใหญ่ เพราะมันขาดความใส่ใจและตั้งใจ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคำตอบอาจมีหลายวิธีนะครับ อาจมีหลายวิธีการแนวทาง อาจมีเครื่องมือหลายแบบ ที่จะช่วยให้สิ่งต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ในสังคมไทยดีขึ้น ยืนยันนะครับว่า อันนั้นผมพูดจริงนะ ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมไทยดีขึ้นเนี่ย ผมก็สบายครับ ผมขอพึ่งพาญาติชาวไทยนะครับ ในการบอกต่อวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าคำตอบเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับ จะต้องไปเจอ แต่หลายคนที่ไปลองไปใส่ใจ ไปใช้คำว่าจิตเป็นใหญ่ ไปพัฒนาการมีสมาธิ พัฒนาปัญญาในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จะมีหลายคนได้รับคำตอบ จุดสำคัญก็คือ เวลาที่เราได้ช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง เรามีความสุข เราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้บุญหรอก แต่มันได้บุญอยู่แล้วนะครับ แต่การที่เราได้ช่วยเหลือใครสักคนเนี่ย มันมีความสุข ทุกท่านครับ อย่าคิดว่าเป็นการช่วยผมเลยแล้วกันนะครับ แต่ผมก็อยากให้ช่วยนะครับ ในการบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้นะครับ เพื่ออะไรครับ ฝึกนะครับ ถามว่าผมเจอคำตอบหรือยัง ผมก็เจอคำตอบเล็กๆ ในแบบของผม ซึ่งเป็นคนลักษณะที่แบบว่าขี้เกียจ ก็คือรักสบายแล้วกันนะครับ อย่าถึงว่าขั้นว่าขี้เกียจเลย ก็คือรักสบาย คนเราครับ รักสบายไม่อยากเดินมาก ก็เลยไปขี่ม้า ไปผลิตรถยนต์นะครับ รักสบายก็เลยสร้างคอมพิวเตอร์เนี่ย มาช่วยทำงานแทน ผมรักสบายมากๆ และค้นหาวิธีการที่ง่าย ที่จะทำให้ตนเองมีความสุขนะครับ ที่ทำให้ตนเองสุขสบายนะครับ ช่องทางมันมีหลายช่องทางครับ แต่ช่องทางหนึ่งก็คือผมขอพึ่งพาญาติทั่วไทยนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข7 ผมจะขอร้องนะครับ วิดีโอชื่อเดียวกันนี่แหละ อยากให้ญาติครับ ไปลองค้นหาคำตอบด้วยตนเองนะครับ เราจะนึกหาคำตอบโดยลอกคนอื่นก็ได้ อย่างของผมเนี่ยวิดีโอหมายเลข8ต่อไปเนี่ย ผมก็จะบอกแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งตัวผมเองคิดว่าจะทำให้ตัวผมเองดีขึ้น จะทำให้ใครก็แล้วแต่ที่ไปลองเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น เห็นช่องทาง รู้ดีและไปต่อได้เองนะครับ รู้ดียิ่งขึ้น ทำได้ดียิ่งขึ้น ฉลาดจัดให้มันง่ายนะครับ ทุกท่านครับ ทั้งหมดครับ อยากจะขอร้องนะครับ ว่า ท่านอาจจะมองว่าวิดีโออะไรก็ไม่รู้เรื่อง เพราะ เจตนาของวิดีโอนี้ผมเอาไว้บอกต่อแนะนำ อยากให้ญาตินะครับไปนึกเองก่อน เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านเริ่มนึกอะไรบางอย่างได้ด้วยตนเองเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะก่อตัวและลุกลามในการนึกแบบดีๆต่อไปคือถ้าขอกันได้ก็คือขอให้เป็นแบบที่ดีๆนะครับมีคนที่ไปนึกไปทำอะไรบางอย่างแล้วมันก่อตัวมันลุกลามไปในทางที่มันไม่ดี แต่คนเราเลือกได้ครับเราจงใจที่จะทำให้มันดีได้ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับว่า อยากให้ลองจริงนะครับ ถ้าลองแล้วดีได้ผลเป็นประการใด ก็แนะนำบอกต่อนะครับเพราะอะไรครับ ที่ผมมาอัดวิดีโอนี้เนี่ยดีใจครับดีใจตื่นเต้นผมไปเจอวิธีการลองรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมั่นใจมากๆก็เลยแบบ รีบมาอัดวิดีโอเลยแล้วก็นึกถึงแบบเป็นห่วงญาติกลัวว่าญาติไปเจอคำตอบที่ยอดเยี่ยมของผมแล้วเนี่ย มันเป็นการปิดกั้นนะครับปิดกั้นการนึกเอง ผมจึงได้ มาอัดวิดีโอซึ่งอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะบอกต่อไปทุกวันนะครับ ด้วยความรักนะครับนึกภาพครับเราอยู่ในประเทศไทยเราเป็นคนตัวเล็กๆนึกภาพจริงๆครับเป็นคนตัวเล็กๆอยู่ในแผ่นดินไทยที่กว้างใหญ่ไพศาล ท่ามกลางคนไทยร่วม70ล้านคน แต่ ตัวผมเอง สามารถที่จะบอกต่อว่าทุกคนครับ จิตเป็นใหญ่ครับ เราสามารถไปค้นพบหลากหลายวิธีการเราสามารถที่จะไปค้นพบแล้วมาบอกเล่าให้กันฟังได้ โอ้โห วิธีการดีๆแบบนั้น อยากจะให้ญาตินะครับ ให้อภัยในส่วนที่ผมพูดไม่เก่ง แต่ ช่วยกระจายนะครับการลองนี้ ไปให้ญาติทั่วไทยได้ลองนึกภาพที่มีหลายๆคนทยอยลองแล้วดีขึ้นทยอยร่วมกันลองแล้วไปเจอคำตอบที่ดีที่ใช่ ในการทำให้ สังคมและชีวิตของแต่ละคนเนี่ยดีขึ้นโอ้โห ทุกท่านครับ ชื่นใจ นะครับ แค่นึกก็ชื่นใจแล้วผมไม่ต้องเก่งครับ ท่านไม่ต้องเก่ง แต่คนเก่ง อยู่ทั่วประเทศไทยคนเก่งสามารถ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อเจอวิธีการที่ยอดเยี่ยม แล้ว โอ้โหพอเจอวิธีการที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับเจอสูตรอาหารที่ดีนะครับเจอก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ขายไปได้ทั่วนะครับแปลว่าอะไรครับวิธีการที่ยอดเยี่ยมเจอแค่จุดเดียวในประเทศไทย ก็ คุ้มค่าแล้วนะครับวิดีโอนี้เท่านี้นะครับถือว่าซ้อมนะครับขอบคุณมากครับ